เอ้า เหนื่อยปะ พี่นวดให้เอาไหม
โอ้ บริการเสริมพิเศษจากคุณสามี
อืม
วันนี้เมย์ต้องหลับสบายแน่ๆเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเมย์รีบไปอาบน้ำก่อนนะคะคุณสามีเอาใจไปแล้ว
จับเวลาห้าสี่สามสอง
อ้า มาแล้ว ตรงนี้เลยค่ะเมื่อยมาก
ได้ครับผมคุณนาย เมย
ค่ะ
พี่มีอะไรจะบอกอะ
อะไรอ่ะ
พี่เลิกบุหรี่นะ
อืม จริงเหรอคะ
จริง
อุ้ยดีจังเลยอ่ะพี่เทียนขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่พี่เทียนทำตามสัญญาเลยนะคะเนี่ยที่บอกว่าแต่งงานแล้วนะพี่เทียนจะเลิกบุหรี่เพื่อเตรียมมีเจ้าตัวเล็กอ่ะ
คือที่พี่เลิกอ่ะพี่ไม่อยากให้เมยต้องมาสูบบุหรี่มือสองต่อจากพี่
อืม
แล้วถ้าพี่ยังไม่เลิกอีกอ่ะลูกก็ต้องมาสูบบุหรี่มือสามต่ออีกพี่ว่าพี่ทนไม่ได้หรอกถ้าคนที่เรารักต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
ขอบคุณนะคะพี่เทียนที่ทำเพื่อพวกเราทุกคนเลย
ครับผม
นี่ขนาดเมย์ยังไม่ได้ตั้งท้องเลยนะเนี่ย มันดีมากเลยนะคะพี่เทียนที่การวางแผนชีวิตคู่ของเราเนี่ยมีการเตรียมพร้อม เมย์ชักจะชอบการวางแผนอะไรแบบนี้แล้วสิคะมันรู้ว่าชีวิตของเราอ่ะจะต้องไปยังไงต่อ
อืม
และในการมีเจ้าตัวเล็กเนี่ย มันก็อยู่ในแผนของเราทุกอย่างได้ตรวจสุขภาพก่อนแต่งซึ่งเราสองคนน่ะก็พร้อมมากที่จะมีลูก ไม่มีใครมีความเสี่ยงเลย ได้ตรวจโรคฮีโมฟีเลียที่เกี่ยวกับความผิดปกติทางกรรมพันธุ์เราสองคนก็ไม่มีใครเป็นอ๋อภายในสามเดือนนี้เราต้องคุมกำเนิดก่อนนะพี่เทียนเพราะว่าเมย์อ่ะเพิ่งไปฉีดวัคซีนหัดเยอรมันมาหลังจากงานแต่งเมื่อไม่นานมานี้ค่ะเพราะว่าเราต้องให้วัคซีนตัวนี้สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเมย์ก่อนลูกเราอ่ะจะได้ไม่เสี่ยงเป็นหัดเยอรมันไงพี่
อืม อืม ช่วงเนี้ยเราจะได้มาช่วยพี่ขายของออนไลน์นับจากนี้ไปอีกเก้าเดือนถ้าถ้าเราท้องใช่ไหม ฐานลูกค้าพี่ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นที่รู้จักในตลาดออนไลน์ด้วย ทีเนี้ยพอเราคลอดลูกแล้วก็ลูกเราโตไปเลย จนสักสี่ขวบแล้วพี่อยากจะมีคนที่สอง คืออย่างนี้ถ้าหนูยังสบายดีอยู่หนูทำงานประจำไปด้วยพี่ก็ไม่ว่าแต่พี่คิดว่าถ้าเรามีลูกคนที่สองแล้วอ่ะย่าก็น่าจะไม่มีเวลามาดูแลหลานสองคนได้ทันอ่ะออกมาเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกเตรียมตัวแล้วก็มาลุยธุรกิจออนไลน์ด้วยกันดีกว่าไหม
ว่าไงว่าตามกันเลยค่ะพี่เทียนการวางแผนชีวิตครอบครัวของพี่เทียนเนี่ยนะทำให้เมย์เนี่ยเห็นภาพเลยว่าครอบครัวของเราจะต้องมีความสุขมากแน่ๆเลยค่ะเราจะเป็นพ่อแม่คุณภาพที่สร้างลูกมีคุณภาพ <laughs>
ใช่จ้ะต่อไปนี้ก็ต้อง วางแผนเป็นว่าที่คุณแม่เรื่องการนอนก็สำคัญนะแม่เมย์ก็ต้องนอนให้เร็วขึ้นส่วนเรื่องสุขภาพกายเนี่ยพี่ว่าก็ต้องทานอาหารที่เป็นประโยชน์มีวิตามินครบถ้วนผักผลไม้เนี่ยสำคัญเลยเอ๊แต่ว่าเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยคุณแม่ก็ต้องไม่เครียดง่ายด้วยว่าไหม เอ้า
พี่เทียนน่ะทำไมไม่ปลุกเมยอะคะแล้วนี่ทำอะไรอยู่อะคะ
พี่ลองไปดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะอยากจะรู้ว่าตั้งแต่ตั้งครรภ์ คลอดฝากครรภ์หรือค่าใช้จ่ายต่างๆอะรวมแล้วมันน่าจะประมาณเท่าไหร่
อืม
จะเป็นแบบนี้พอเอาเป็นตารางแล้วว่าหนู
อื
ลงมาจะเป็นค่าใช้จ่ายแบบเนี้ย
ม
หนูโอเคไหม
ทำไมน่ารักขนาดนี้ล่ะคะคุณสามี นี่เมย์ก็เตรียมมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าของเมย์เนี่ยเป็นระยะของการเลี้ยงลูกเลยก็ถ้าเราจะเลี้ยงลูกเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสองปีเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเลยนะคะพี่เทียนตั้งแต่ อาหาร
อืม
นม เปลนอนของเขาอะไรอีกนะเครื่องปั๊มนมเครื่องอุ่นนมอ้อเมย์อ่ะตั้งใจว่าจะให้ลูกอ่ะกินนมเมย์อุ้ยนมแม่
อืม
<laughs> นมแม่อ๋อเรื่องวัคซีนเนี่ยเราต้องซื้อเป็นแพ็กเกจเพราะว่ามันจะถูกกว่าการที่เราเนี่ยซื้อเป็นรายครั้งค่ะเป็นไงคะเมย์ก็เตรียมพร้อมเหมือนกันนะ
สุดยอดเลยจ้าหลังจากนี้เราสองคนต้องวางแผนเรื่องการเงินอะไรไม่จำเป็นเราก็ต้องชะลอไว้ คือเราจะมีเขาแล้วอะ เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดเดี๋ยวพี่จะทำตารางรายรับรายจ่ายแล้วก็ วางแผนเผื่ออนาคตให้เจ้าตัวเล็กของเราหนูโอเคไหม
อืม โอเคค่ะเดี๋ยวเมย์เนี่ยจะเอาข้อมูลของเมย์เนี่ยใส่ในตารางเดียวกันกับพี่เทียนเลยนะ
อืม
แล้วก็เราจะได้ช่วยกันคำนวณไงคะ
แล้วทำไมเปย์ขึ้นอ่ะ
ก็เมย์มีสามีเป็นพี่เทียนไงคะ
อืม